การติดตั้งโปรแกรม Zotero การติดตั้งโปรแกรม Zotero ผู้ใช้สามารถติดตั้งโปรแกรมโดยไปที่เว็บไซต์ zotero ดอท org จากนั้นคลิกปุ่ม Download จะปรากฏ Zotero ห้าจุดศูนย์ for Windows และ Zotero Connector Zotero ห้าจุดศูนย์ for Windows คือการติดตั้งโปรแกรม Zotero ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ Zotero Connector คือการติดตั้งโปรแกรม Zotero ไว้บนเบราว์เซอร์ หากต้องการติดตั้งโปรแกรมให้คลิก Download จากนั้นจะปรากฏไฟล์ Setup ของโปรแกรม Zotero คลิกไฟล์ Setup เพื่อติดตั้งโปรแกรม Zotero ลงบนเครื่องคอมพิวเตอร์ คลิก Run คลิก Next เลือก Standard และคลิก Next อีกครั้ง จากนั้นคลิก Install คลิก Finish เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วจะปรากฏโปรแกรม Zotero ให้โดยอัตโนมัติ หรือสามารถดับเบิลคลิกไอคอนหน้าเดสก์ท็อปเมื่อต้องการใช้งาน หลังจากนั้นให้ติดตั้ง Zotero Connector คลิก Install Chrome Connector จากนั้นคลิกเพิ่มใน Chrome หรือ Add to Chrome คลิก Add Extension จะปรากฏ Zotero Connector บน Toolbar ของเบราว์เซอร์ ดังตัวอย่าง เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วให้เปิดโปรแกรม Microsoft Word จะปรากฏแท็บของโปรแกรม Zotero ใน Microsoft Word โดยอัตโนมัติ มีคำสั่งของ Zotero ดังตัวอย่าง หากไม่ปรากฏแท็บ Zotero ให้ดับเบิลคลิกที่ไอคอน Zotero หน้าเดสก์ท็อป จากนั้นคลิก Edit เลือกคำสั่ง Preference Site คลิกแท็บ Word Processor คลิก Reinstall Microsoft Word Add-in คลิก โอ เค.